ครับ
บรรยายกับท่านได้
สวัสดีครับ
หลวงปู่ยาคูน้อยมีโอกาสยินดีที่ได้พบเณรหลานก็ได้ไปสรงน้ำแล้วก็พักผ่อนที่กุฏิใกล้ๆกับกุฏิของท่าน
นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับมาพบกันใน EP 2นะครับ อันนี้ผมจะมา สอนกดนะครับ กดฝาโดยใช้ตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวกด
สามเณรพันสรงน้ำเสร็จก็นอนหลับ ทันทีเพราะว่าเดินทางมาไกลมาตลอดวัน
ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ นะครับ
นอนหลับไปด้วยความสบายดีกระทั่ง
กดฝานะครับ โดยการใช้ air pump นะครับรู
ดึกสงัดก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากนอกหมู่บ้าน
air pump จะขึ้นด้านล่างนะครับ รู air pump ขึ้นด้านล่าง ด้านข้างตัวนี้นะครับตัวด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวเป่าฝาให้ช่วยฝาช่วยเย็นนะครับ
เสียงนั้นเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนเย็นเยือกของผี เสียงดังกล่าวดัง
โดยการใช้ air pump นะครับ air pump ตัวเดิมตัวเดียวใช้ air pump เป็นตัวเดียวนะครับ
มาจากนอกหมู่บ้าน วนเวียนอยู่รอบรอบหมู่บ้าน
นี่ครับ
บางครั้งเสียงนั้นก็ดังห่างออกไปคล้ายกับเจ้าของเสียงกำลังบ่ายหน้าขึ้นภูเขา
ใช้ air pump เป็นตัวเดียว ทั้งกดดันนูนแล้วก็ สามารถที่จะเป่าให้ฝาได้เย็นลงนะครับ
อีกสักครู่เสียงโหยหวนก็กลับดังใกล้เข้ามาอีกแสดงว่าเจ้าของเสียงลงจากภูเขา
เนี่ยครับ แล้วโต๊ะนะครับโต๊ะทำงานผมจะเจาะรูไว้นะครับ
แล้วก็มาวนเวียนอยู่รอบรอบหมู่บ้าน
ผมจะเจาะรู
สามเณรพันนอนฟังเสียงประหลาดนั้นด้วยความรู้สึกถึงความสยองกล้า
เพื่อที่ผมจะเอาสาย air pump สอดลงไปได้นะครับ
แต่ยังอุ่นใจที่มองไปที่กุฏิของหลวงปู่ยาคูน้อยก็เห็นมีแสงสว่างวับแวมอยู่
สอดลงไปใน ช่องนี้นะครับ แล้วผมจะประกอบเลยนะครับ เปิดเก๊ะปุ๊บ
ไม่รู้ว่าท่านจุดเทียนไว้และนั่งภาวนาทั้งคืนหรือไม่
ดึงสาย
จากนั้นก็ทำให้ผ่อนคลายความหวาดกลัวลงไปได้
ปุ๊บ
ตราบจนใกล้สว่างเสียงกรีดร้องโหยหวนจึงเงียบหายไป
นะครับนี่ก็สายนี่ก็ต่อเข้าที่
เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านมุ่งได้นำภัตตาหารมาถวายหลวงปู่ยาคูน้อย
air pump นะครับ เข้าที่ air pump
สามเณรพันรับฟังชาวบ้านพูดกันถึงเรื่องกรีดร้องเมื่อคืนที่ผ่านมา
นะครับ เสียบเข้า air pump เปิดลม
จับความได้ว่า
อีกตัวหนึ่งก็ต่อเข้าที่ air pump เหมือนกันนะครับนี่ครับ air pump ตัว
เป็นเสียงร้องของผีที่เป็นเจ้าบ้านซึ่งชาวบ้านนับถือมาก
ผมจะมีสองรู ตัวหนึ่งใช้ดันนูนนะครับอีกตัวหนึ่งเป่าเย็นนะครับ
เจ้าบ้านคนนี้เล่าเรียนวิชาอาคมจนแก่กล้าแต่น่าจะเคยเกิดข้ออ้างของผี
ตัวเป่าเย็นเราจะเป่าไม่แรงมากนะครับ
หรือว่าไม่สามารถควบคุมอานุภาพอาถรรพ์ของวิชาอาคมเอาไว้ได้ก็เลยกลายเป็นผีปอบ
เปิดนิดเดียว นะครับ นะครับ
มาเข้าสิงคนชาวบ้านทำอันตรายหลายคน
และที่สำคัญนะครับไอตัว
ชาวบ้านจึงนิมนต์หลวงปู่ยาคูน้อยมาคุ้ม
กดเนี่ยครับ
ปอบ
ผมต้องยึดนะครับ
ไม่รังควานทำอันตรายชาวบ้าน
เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดปุ๊บ
เพราะแบบนี้ของภูตผีวิญญาณเช่นนี้ให้สามเณรพันได้ประสบพบเห็นด้วยตัวเองที่ว่านี้
บางทีมันดันปุ๊บ เวลาเราดันเข้านะครับ เวลาจังหวะที่เราดันเข้า มันสามารถที่จะทำให้ตัวเนี้ยมันเคลื่อนไปแล้วมันจะกดให้สาย
ได้ตอกย้ำความเชื่อในอำนาจลี้ลับของภูตผีตำราจริงๆซึ่งความเชื่อเช่นนี้
ที่ว่า air pump เราครับ
ได้แผ่ขยายไปสู่ชาวบ้านในท้องถิ่นเป็น
สามารถที่จะทำให้สายหักแล้วก็จะทำให้มันไม่นูนนะครับ
เป็นพื้นฐานทำให้เกิดความนับถือผีอย่างมั่นคงโดยทั่วไปกระทั่งกลายเป็นลัทธินับถือผี
แล้วไปยึด โต๊ะทำงานนะครับ
ราษฎรชาวบ้านในท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือสมัยนั้น
แต่งนะครับ
ก็เลยนับถือผีกันทั้งภาคทำให้เกิดพิธีกรรมบวงสรวงสังเวยผีเพื่อให้ผีพอใจ
ครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ
กลายเป็นว่าผู้คนภาคอีสานยุคสมัยก่อน
แล้วก็บล็อกนะครับ
ผีก็นับถือพุทธก็นับถือ
บล็อกทำงานชุดผมจะทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ
หลงงมงาย ความเชื่อดังกล่าวเป็นเวลานานแสนนานมาแล้ว
ทำค่อนข้างเยอะ ผมจะกดไว้ผมจะนั่นทีเป็น 10-20 อันนะครับเป็น 10 กว่าอัน
หากไปจนกระทั่งถึงสมัยของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
นะครับ
ท่านได้ส่งลูกศิษย์ของท่านออกไปเผยแพร่จนชาวบ้านได้ละทิ้งความเชื่อผิดๆดังกล่าว
แล้วก็ ตะเกียงผมก็คือผมใช้ตะเกียงทั่วไปนะครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์ทั่วไป
แล้วหันมายึดมั่นนับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะอย่างเดียว
ฝาแล้วก็จะตัดไว้
ทำให้ความเชื่อและความนับถือผีของชาวอีสานค่อยๆสลายหายไป
พร้อมที่จะกดนะครับ
สำหรับความเชื่อเรื่องความขลังของวิชาอาคมซึ่งหลวงปู่จัน
แล้วเรามากดฝากันเลยครับใน EP 2 นะครับ
ครั้งหนึ่งหลวงปู่จันก็ยังยึดมั่นนับถือเอาไว้อย่างเหนียวแน่น
โดยการใช้ตะเกียง
ก่อนจะละทิ้งละวางจนสำเร็จเด็ดขาดหลังจากใช้ปัญญาพิจารณา กระทั่งรู้เห็นตามความเป็นจริงของแก่นแท้แก่นธรรม ความเชื่อดังกล่าวอาจจะเนื่องมาจากประสบการณ์ที่ได้พบเห็นอานุภาพความขลังของวิชาอาคมด้วยตัวเองก็เป็นได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นตอนที่บวชกับหลวง
และที่สำคัญนะครับบล็อกถ้าทำงานจำนวนเยอะๆ
ปู่ ยาคูน้อยที่วัดบ้านม่วง
แนะนำให้ทำเป็นบล็อกไม้นะครับ
ช่วงนั้นเรื่องผีปอบสงบเงียบลงไปแล้วสามเณรพันซึ่งเป็นเณรเด็กก็เที่ยวเล่นเที่ยวอยู่ทั้งวัน
บล็อกไม้อัดนะครับ เพราะ ความร้อนมันจะไม่สะสมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันกับบล็อกที่ว่าเป็นบล็อกอะคริลิก
วันหนึ่งเดินไปใกล้ศาลา เห็นตาพระขาวสูงอายุ
บล็อกอะคริลิกสามารถทำได้ไหมบล็อกอะคริลิกทำได้นะครับแต่เมื่อเรากดพระจำนวน 10-20 องค์ไปแล้ว
เณรซึ่งอยู่วัดบ้านม่วงเป็นเณรที นั่งพูดคุยกันจับ
บล็อกอะคริลิกนะครับมันจะทำให้
ความได้ว่า กำลังจะถ่ายทอดวิชาขลังบางอย่างให้
แอ่นนะครับแอ่ง แล้วมันจะกดฝาให้เราไม่สนิทนะครับ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นสามเณรพันก็มุดลอดเข้าไปอยู่ที่ใต้ถุนศาลา
มาดูกันนะครับคราวนี้มาดูกันเดี๋ยวผม
มองลอดรอยแยกของพื้นกระดานขึ้นไปก็เห็นเณรชีนำขันดอกไม้ธูปเทียนมาขึ้นครู ขอวิชากับตาพระขาว
นะครับ
ตาพระขาวรับขันดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บอกคาถาให้เณรชีท่องจำขึ้นใจ
แอร์ปั๊มเราเปิดเลยนะครับเราติดตั้งแอร์ปั๊มได้เลยเราเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ
เมื่อเณรชีท่องคาถาได้คล่องแคล่ว ก็สั่งให้เณรชีถลกจีวรหนังตาออกจาก
ลมก็จะ แอร์ปั๊มเราก็กดเสร็จแล้วความร้อนความลมของแอร์ปั๊มมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ
หยิบดาบของ จนนำเนื้อขึ้นและจีวรลงกระหน่ำฟันลงไปที่กลางหลังเณรชีสามครั้ง
รูด้านล่างตรงนี้ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นความร้อนที่เป่าฝาให้เย็นนะครับ
ปรากฏว่าคมดาบไล่ฟันหลังเณรชีปรากฏว่า
แล้วก็
ความขลังของคาถาบทที่ว่าทำให้เณรชีคงกระพันหนังเหนียวเป็นอัศจรรย์
ลนไปติด
สามเณรพันซึ่งแอบอยู่ใต้ถุนศาลาก็สามารถท่องจำคาถาบทนั้นได้เช่นกัน รู้สึกดีใจที่ได้วิชาขลังอย่างบังเอิญ เมื่อตาพระขาวและเณรชีลงจากศาลาไปแล้ว
แล้วก็กดเลยนะครับ กดแล้วก็สไลด์เข้าไปครับ
สามเณรพันก็ออกจากใต้ถุนศาลารีบกุฏิไปปรากฏถึงเวลาบิณฑบาตหลวงปู่ยาคูน้อยตามปกติ
ถ้ามัน แน่นไปเราก็ปรับ แล้วปรับ เราใส่ทีแรกมันจะยังไม่ทันได้รู้จังหวะนะครับพอเราดันปุ๊บมันก็จะได้จังหวะพอรู้จังหวะปุ๊บ
เมื่อมาถึงกุฏิเกิดมีอาการทรมานอย่างรุนแรงเนื้อตัวสั่นสะท้านสะท้านหนาว
แล้วคราวนี้เราไม่ต้องกดไว้นะครับ
ซึ่งจู่ๆก็เกิดสั่น
เพราะเราสไลด์เข้าไปปุ๊บตัวสไลด์เนี่ยมันจะสามารถที่จะกดให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดไว้
เนื้อตัวของศีรษะนี้รอยแยก เป็นชิ้นๆศีรษะปวดร้าวแทบจะแตกเป็นเสียง
สไลด์ติดเลยล็อกเลย
หลวงปู่ยาคูน้อยรอให้สามเณรพันหลับก็นั่งรอ
แล้วก็สามารถที่จะนำชิ้นใหม่ออกมานะครับ นำชิ้นใหม่มาแล้วก็มาลน
แต่ว่าไม่เห็นมา
นะครับ มาลนความร้อนมาปิ้งนะครับ
กระทั่งล่วงไปคราวเย็นท่านก็เลยไปตามที่กุฏิที่เณรหลานพักอยู่ เข้าไปในกุฏิก็เห็นสามเณรพันนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ท่านพิจารณาแล้วก็รู้ว่าคงแอบไปเล่าเรียนวิชาไสยศาสตร์มาโดยไม่ถูกต้อง ก็เลยทำน้ำมนต์ถอนอาถรรพ์นี้ หลังจากสามเณรพันดื่มน้ำมนต์และได้รับการรดน้ำมนต์ชั่วครู่หนึ่ง อาการเจ็บปวดทรมานก็ค่อยๆหายไป เมื่อสามเณรพันหายเป็นปกติดีแล้ว
กดปุ๊บสไลด์เข้าไปนะครับดันตัวเก่าออกไปครับดันตัวเก่าออกไป
ท่านก็สอบถามว่าไปทำอะไรมา เณรก็เล่าเรื่องขึ้นไปแอบจดจำคาถาคงกระพันหนังเหนียว
เห็นไหมครับตัวเก่าเราจะดันออกไป
ที่ตาพระขาวสอนให้เณรชี
มันจะดันตัวนี้ออกไปเสร็จแล้ว
โดยไม่ได้รับอนุญาต
เราก็
หลวงปู่ยาคูทราบเรื่องอย่างนั้นก็สอนให้สามเณรพันฝึกไว้ว่า
ลนชิ้นใหม่ได้เลย นำชิ้นใหม่มาลน
วิชาวิทยาคุณซึ่งเกี่ยวเนื่องกับไสยศาสตร์อันมีเวทคาถาเป็นเครื่องมือนั้น
เราก็สามารถที่จะลนไปปิ้งไปนะครับ
จำเป็นจะต้องมีครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้โดยตรง
ปิ้ง
จะลักลอบเล่าเรียนด้วยตัวเองไม่ได้เพราะวิชาเหล่านี้มีอาถรรพ์ลึกลับทางศักดิ์สิทธิ์
พลาสติกเราก็ปิ้งปกตินะครับปิ้งให้นิ่มนะครับปิ้งให้สุกปิ้งให้นิ่มแล้วเราก็มานำมาวาง
หากไม่ได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกวิธีจะเกิดอันตรายแก่ตัวเองได้
แล้วก็สามารถที่จะกดนะครับสไลด์เข้าไปนะครับ
บางคนถึงกับเสียสติ กลายเป็นคนวิกลจริตบ้าๆบอๆไปก็มี
ก็กดชิ้นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
อีกประการหนึ่งวิชาอาคมของแต่ละอาจารย์ย่อมมีข้อห้ามข้อปฏิบัติเฉพาะตัวแตกต่างกันออกไป
กรณีดีตรงนี้คือข้อดีของตรงนี้ก็คือมันทำเราทำจำนวนมากนะครับ ทำเป็นพันองค์ถ้าลำพังเราเอามือกดไว้หรือว่าใช้ตัว
หากใช้อาคมไม่ถูกต้องก็จะเกิดอันตรายกับตัวเองได้เช่นเดียวกัน
กด นะครับ มันไม่ทันนะครับ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสามเณรพันก็เข็ดหลาบในเรื่องแสวงหาความรู้จากวิชาอาคมที่ไม่ถูกต้อง
เราต้องใช้หลายตัวมากนะครับโดยที่ว่า
ถึงใครท่องกดเวทมนต์คาถาหรือว่าได้รับการถ่ายทอดจากผู้มีวิชาความรู้
จะใช้ในการกดฝาแต่ตัวเนี้ยเราใช้ตัวเดียวเลยนะครับปุ๊บ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ
ก็จะหลีกเลี่ยงไปไกลๆสามเณรพันได้รับการถ่ายทอดคาถาอาคมจากหลวงปู่ยาคูน้อยเพียงคนเดียว
เนี่ยครับเราก็ได้งานออกมา
การฝึกวิชาอาคมก็คือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง
นะครับ
แต่ว่าเณรพันยังเด็กอยู่เวลานั้นก็เลยไม่สามารถบันดาลให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังได้ดังใจนึก ระหว่างที่อยู่กับหลวงปู่ยาคูน้อยก็เกิดคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่พี่น้องก็รบเร้าอยากจะกลับ แต่ว่าหลวงปู่ยาคูน้อยก็ยังไม่พากลับ
ปุ๊บแล้วก็กดแล้วก็ดันเข้าไป
วันหนึ่งมีชาวบ้านจากเมืองปาสี่
ลน
เดินทางมาพบหลวงปู่ยาคูน้อย มีศิษย์ตรีจันทร์เป็นหัวหน้า หลังจากกราบนมัสการท่านแล้วศิษย์ตรีจันทร์ได้บอกจุดประสงค์ที่มาพบท่านว่า ต้องการอาราธนาหลวงปู่ยาคูน้อยไปที่เมืองปาเพื่อช่วยเมตตาสงเคราะห์ช่วยชาวเมืองปาสักครั้ง เนื่องจากที่เมืองปาเกิดเหตุการณ์น่าหวาดหวั่นทั้งคืน มีคนตายโดยไร้สาเหตุวันละสอง
ผมก็จะกดให้ดูประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็
และในแต่ละวัน พวกคนมองไม่เห็นทางแล้วที่จะช่วยขับถ่ายคนตายโดยต่างๆครั้งนี้
เนี่ยครับ งานที่เราได้มานะครับ งานที่เราได้มา
หลวงปู่ยาคูน้อยรับฟังแล้วแต่ก็นิ่งเฉยไม่รับปากจะนิมนต์แต่อย่างใด
นะครับ ดีดอก
ศิษย์ตรีจันทร์และพวกก็ไม่ท้อถอย
เห็นไหมครับ เป็นนูนขึ้นเล็กน้อยสวยงามนะครับเนี่ย
เมื่อหลวงปู่ยาคูน้อยไม่ช่วยเหลือพวกเขาก็ไม่ยอมกลับ
ขอบข้างสนิทนะครับขอบข้างด้านข้างสนิท
อาศัยปักหลักนอนที่วัด และอ้อนวอนขอร้องท่านทุกวัน
เพราะอยู่ที่เราปรับถ้าเราปรับแน่นมันจะสนิทดีนะครับ
จนหลวงปู่ยาคูน้อยใจอ่อนยอมตกลงไปที่เมืองป่าตามคำนิมนต์
เนี่ยครับ นะครับเสร็จแล้ว
การเดินทางไปเมืองป่าครั้งนี้หลวงปู่พันได้
แป๊บเดียวครับได้ไป 6 ชิ้น 5-6 ชิ้นนะครับ
พาสมณเณรพันมาด้วย เส้นทางที่ไปต้องใช้เวทตลอดทาง
ออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปตัดปีกนะครับ
เป็นป่าใหญ่ป่าลึก ซึ่งมีผู้คนอยู่อาศัยน้อยมาก
เนี่ยตัดปีก
บางช่วงเป็นป่าสนิทไม่มีคนอยู่เลยมีแต่สัตว์ป่านานาชนิดปกคลุม
ก็ประมาณว่า ผมก็ใช้กรรไกรนะครับในการหนีบออก
ทั้งภูมิประเทศก็เป็นป่าร้อนชื้นอุดมไปด้วยทาก แม้จะใช้ยาฉีดผสมน้ำ ทา
นะครับ
ป้องกันไข้หวัดปวกทากปวกดอกปวกโยก
นะครับตัดปีก แล้วก็จะนำไป ล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมประกอบนะครับ
คืนแรกที่การเดินทางคณะของหลวงปู่ยาคูน้อยก็พักที่วัด
นี่ครับ
บ้านท่าบ่อท่านา คืนนั้นศิษย์ตรีจันได้นั่งสนทนากับหลวงปู่ยาน้อย
นะครับ
และเล่าถึงผีเจ้าบ้านเมืองฟ้า ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เป็นของมากหากใครทำผิดผีหรือทำให้ผีไม่พอใจจะแสดงตัวให้ปรากฏเห็น
โอเคนะครับ ลอง ทำดู นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตอนผมประกอบให้อีกดูอีกเป็น EP 3 นะครับ
แล้ว เช่นเป็นเสือใหญ่เดินวนเวียนไปมา
ขอบคุณครับ ดีครับ